เอา ครับสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่นะ วันนี้จะอยู่กับพาลี ลอยองค์แต่เป็นพิมพ์องค์ครูนะผมนี่เดี๋ยวเรามาให้ดูนะของดีราคาแพงด้วย นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องทีนะครับผมนะมา ลุยวันนี้มีหลากหลายรุ่นนะ มีองค์ครูมาอยู่ประมาณ5หน่วย แต่เดี๋ยวว่ากันนะ เอาย่อยๆก่อน นี่เอาไปย่อยๆเจริญพรล่างลูกพี่รุ่นย่อยๆเนาะ นี่เลข3982นะครับ ก็ เนื้อทองฝาบาทนะ เนื้อทองฝาบาทแล้วก็เป็นพิมพ์ป้องอ้อยสวยเลย นะมี รอยลานเล็กๆตรงนี้เห็นไหม ทะลุไหม ไม่ทะลุนะลูกพี่อ๋อนี่มีมันตรงนี้นิดนึง ขอบๆหน่อย นะครับ ฝาบาทรุ่นนี้มันก็ประมาณนี้ลูกพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่สวยเหมือนกันยังไงทองคำเลย อันนี้เปิดไว้ 1,200 นะครับ 1,200 แป๊บหนึ่งนะลูกพี่ นี่ไป 1,200 นะครับ กล่องนี้รู้สึกว่าจะมีแพงอยู่หลังเสือนะลูกพี่นะ หลังเสือผิวออกม่วง บางๆนะครับบางๆม่วงบางๆหลังก็ม่วงบางๆเช่นกัน เลขโค้ด7781นะครับ เส้นเสี้ยนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตำหนิจุดจ่ายตังเนี่ยมีครบนะฮะมีครบ เส้นเสี้ยนจุดจ่ายตัง เสือ โอ้โหคมกิ๊บนะครับ นี่นะอันนี้เปิดเอาไว้อยู่ 4,500 นะลูกพี่นะ 4,500 นะครับเหรียญหลังเสือเหรียญแช่น้ำเขาเรียกว่าอะไรเหรียญทำน้ำมนต์นะ ต่อไปเป็นสาลิกานะสาลิกา สาลิกา ชุบ เอาไปพันถ้วนลูกพี่14832นะครับทองแดง 1,000 ถ้วนนะครับ เอาไป 1,000 ถ้วนนะสาริกาก็ค้าขายนะลูกพี่นะค้าขาย โชว์ ต่อไป อันนี้ศิลาทองพันล้านนะครับผม ศิลาทองพันล้านนะเป็นเนื้อทองเหลืองก็มี ด่างๆทองเหลืองนะครับผมจมูกสวยนะ มีรอยนิ้วมือนะครับมีด่างทองเหลืองมีรอยนิ้วมือ เลขโค้ด2107นะครับเลข1นะเลข1จะตัวใหญ่นะรุ่นนี้เลข1ตัวใหญ่ แล้วก็เหรียญหนาหนามาก เหรียญหนาสุดในบรรดา เหรียญละตั้งแต่จับมา เหมือนแบบไม่หวง โลหะเท่าไหร่นะลูกพี่หนามาก นะครับนี่ด้านหลังเป็น พระอินทร์ไหม นะ ขี่ช้างสามเตียนนะครับอันนี้เดานะ นี่นะครับ เดี๋ยวนะเท่าไหร่วะ ศิลาทองพันล้าน เหรียญนี้ไม่สวยมากนะพี่มีด่างๆแบบนี้เอาพันถ้วนลูกพี่เอาไป เอาพันเดียว ด่างเยอะไปหน่อยเอาพันเดียวพอ แต่ตอนเช่าเราก็ไม่รู้หรอกด่างไม่ด่างนึกออกปะเหมามาตีรวมๆ เดี๋ยวมีรุ่น ที่ทุกคนคาดไม่ถึงอยู่ อันนี้เอาพระหุรมานก่อน พระหุรมานแบบเนื้อผงนะครับผม นะครับวันนี้เป็นพระผงนะก็มีรอยลาน แบบนี้ตามภาพเลย นี่รอยลานรอยลานจริงๆมีเลขโค้ดนะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพยายามก่อน พยายามงัดก่อน โอเครู้ละ ฮุบ นี่ ให้ดูให้ดู โอ้นี่อันนี้อะไรอะ เกษาไหมไม่รู้ อันนี้เลขโค้ดนะครับผม9312นะครับ นี่9312ด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นยันแล้วก็มี แบบนี้ พูดไม่ได้เดี๋ยวปลิว นะครับนี่ยัน นี่ อันนี้คือพระหุรมานพระผงรุ่นแรกเลยนะถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะก่อนที่จะเป็นพระเหรียญนะ อันนี้พระผงนี่เปิดเอาไว้อยู่ 1,200 นะครับผม นี่ 1,200 นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นของหายากนี่ ลายมือลายเท้ารับทรัพย์ลูกพี่เอ้ย ไม่ได้ เจอนานอยู่ นะ คือราคาไม่แพงหรอกแต่ว่าไม่ค่อยมีใครขายรู้พี่ นานๆทีเจอหลุดมาที องค์นี้เป็นทองแดงรมดำนะครับผมอันนี้อยู่ 1,400 นะครับ นี่ เลขโค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหม1488นี่ ต้องไปหัดอ่านนิดนึง <laughs> ตอนแรกๆผมได้มาใหม่ๆก็โอ้ยอ่านยากแท้ นะครับเนี่ย1488นะครับองค์นี้ลายมือลายเท้า รับทรัพย์นะนี่ ทองแดงรมดำนะครับผมองค์นี้ เอาไป 1,400 แล้วก็มีอันนี้ทองแดงลุ้งนะครับ ทองแดงลุ้ง นี่สวยกิ๊บเลย อันนี้ 1,600 นะครับผม อันนี้คือแพงสีแพงสวยนะ ดูพี่ ถ้าสีซีดกว่านี้ก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500 แบบนี้นะ2407ไหม หรือเลข9เลขน่าจะเลข4ผมไม่มีเลข9ต้องมีหยักอีกนิดนึง นะอันนี้เป็นทองแดงรุ้ง โอ้โหด้านหน้าเขียวด้านหลังทองรู้พี่ โอ้โหด้านหลังสีทองครับผม อันนี้ นี่ยกคู่ได้เลยนะฮะนานๆได้มาทีนะครับเอาไป ลายมือลายเท้า นี่ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยตายละ มีพระเหมามาก่อน อันนี้นะย้อนยุคทองแดงนะครับนี่81 ปีนะครับผม ฉลองอายุวัฒนมงคล81 ปีเป็นย้อนยุคเนื้อทองแดงนะครับ นี่ เลขโค้ด1391นะครับ1391อันนี้เอา1,400นะครับ 1,400 อึ๊บนะแป๊บนึงนะครับพี่ โอ้ นี่ 1,400 เหรียญยืนทองแดง เหรียญยืนทองแดงเอา 1,300 ลูกพี่ เหรียญยืนทองแดง 1,300 นะถูกกว่า แต่รายละเอียดสวยนะ เลขโค้ดแหละ3723นะครับผม นี่นะจะมีด่างๆแบบนี้ คือเป็นแบบมวลสารนะเนี่ยทองแดงต้องมีแบบนี้นะเล็กๆน้อยๆต้องมีนิดๆหน่อยๆต้องมี ถ้าทองแดงรุ่นยืนแบบนี้นะมี นะครับถ้าลุงอาจจะมีแต่ไม่เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามันไม่มีไม่รู้ลุงอะ ลืม นะสำหรับยืนนะ อันนี้มีไหม เดี๋ยวดูนะลืม อันนี้ก็มีเล็กๆเห็นไหมนี่ให้ดู นะ นี่เขาตั้งใจทำไว้นี่สองข้าง แต่ถ้าเป็นมังกรทองแดงไม่มีไม่เห็นเพราะว่าลุงบังหมด นะครับ อ่ะเก็บก่อน นี่นะอันนี้รุ่นย่อย นี่พระย่อยอ่ะไป ต่อมาเป็น พระหลักแล้วละเรียบร้อย ฮึบ พาลีองค์ครูนะ วันนี้อาจจะแกะให้ดูแค่2องค์แล้วกัน เดี๋ยวไม่มีอะไรแกะให้ดูอีกนะครับ นี่กล่องแบบนี้ก็จะคล้ายๆพาลี นั่งบัลลังก์นะผมแต่ว่าองค์นี้จะเป็นพิมพ์องค์ครูเดี๋ยวให้ดูพิมพ์องค์ครูเป็นไง โชเดะ อู้ นี่ แช่น้ำมันสัพพว่าน พิมพ์องค์ครูเป็นแบบนี้ครับผม นะ อุ้ย โอ้โหอยากแกะออกมาจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันจะหาย อยากให้พี่ๆเห็นนะ ว่าความสวยเป็นไง เนี่ย อันนี้ซูมๆเอาแล้วกันนะ ส่องแล้วแบบมันสะท้อนไอ้เนี่ยไอ้ถุง เห็นไหม สะท้อนถุง นี่นะครับเป็น พาลี พิมพ์องค์ครูนะครับผมนะเป็นแบบยืนแบบยืน เลขโค้ดนะฮะโอ้โห135ลูกพี่ แสนธงธงคงสหับ135ครับผมเลขสวยมาก เลขสวยมาก135สร้าง999องค์นะครับผมได้มา 2,700 นะ <laughs> ผมขายอยู่ 3,000 3,300 แล้วกัน นะครับ โอ้โห พิมพ์นี้แพงนะลูกพี่นะ สำหรับใครที่ตกกระจายว่าเฮ้ยทำไมแพงกว่าพิมพ์นั่งบัลลังก์นะผม แพงจริงลองไปหาข้อมูลได้เลย นะลูกพี่ ส่วนนั่งบัลลังก์เนี่ยใครสนใจก็อยู่ที่ 1,500 นะครับแต่ถ้าพิมพ์องค์ครูเนี่ย ก็ 3,300 นะครับ <laughs> เอาแกะองค์ไหนเล่นเดี๋ยวเอาองค์นี้แล้วกันเดี๋ยวจะแกะหมดอะไรเลยลูกพี่แต่ว่าวันนี้แกะให้ดูแค่2อันก่อนเพราะว่า คลิปมันจะนานเกิน มา อีกสักหนึ่งองค์ ดูสิว่า นี่ โอ้โหน้ำมันนี่ ท่วมยันถุงข้างนอกเลยลูกพี่หนึบๆเลยหนึบๆอันนี้คือพิมพ์องค์ครูนะผม ถ้าใครติดตามข่าวที่มีลูกศิษย์หลวงปู่ถูกหวยเท่าไหร่30 ล้านปะ เขาก็ห้อยพิมพ์องค์ครูนะแบบนี้เลยแต่ว่าเป็นองค์นำฤกษ์เนาะเพราะองค์นำฤกษ์เขาจะเสกก่อนเขาก็เลยได้ห้อยก่อนเนอะปะ อันนี้คือเป็น ทองชนวนนะครับก็คือเพิ่งออกพร้อมๆกับ นั่งบัลลังก์นั่นแหละแต่ว่า ตอนแรกผมมาเล็งสักพักแล้วแต่ว่าราคาไม่ลงเลยก็เลยอ่ะตัดใจมา 2,700โอ้โหเลขสวยด้วยสองหลักนะครับ47ครับผม อันนี้ขอแพงเลขนิดนึงนะลูกพี่นะอันนี้ขอแพงเลขนิดนึงอันนี้เอา 3,500 ลูกพี่ อันนี้เอา 3,500 นะครับผม ได้มา 2,700 เอา 3,500 ลูกพี่แพงเลขหน่อยแพงเลขหน่อย นะครับ ขอค่าเลขน้อยโอ้เฮ้ยผมว่าแกะหมดนี่อาจจะมีเลขสวยนะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าแกะต่อเดี๋ยวไม่มีอะไรลงนะลูกพี่อ่ะคราวนี้ก่อนนะฮะคร่าวๆสำหรับพิมพ์องค์ครู นะให้ดูว่าน้ำมันท่วมจริงแล้วก็สวยจริงนะครับ อ่ะไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะครับผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ